สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่น่าจับตามองมาฝากค่ะ มีคนส่งข่าวมาให้หม่อมเม้าท์มอยว่ามีการประท้วงที่ลอนดอนอย่างยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้หม่อมจะมาสรุปให้ฟังแบบเจาะลึกเลยค่ะว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยคืออะไร นี่คือการชุมนุมของนักเคลื่อนไหวขวาจัดที่นำโดยทอมมี่โรบินสัน ชื่อจริงของเขาก็คือสเตเฟนคริสโตเฟอร์ยักษ์ลีเลนค่ะ เขาเป็นนักเคลื่อนไหวขวาจัดชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ถกเถียงอย่างมาก เพราะเขาเป็นผู้ก่อตั้ง English Defence League ซึ่งเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวต่อต้านอิสลาม และต่อต้านแนวคิดอิสลามสุดโต่งในสหราชอาณาจักรหรือว่า UK นั่นเองค่ะ การชุมนุมครั้งนี้นะคะมีชื่อว่า Unite the Kingdom จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และถือเป็นการรวมตัวของกลุ่มชาตินิยมที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของ UK เลยทีเดียว ตัวเลขผู้เข้าร่วมต้องบอกว่าน่าตกใจมากๆค่ะ เพราะว่าจากการประเมินของเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาล มีคนมารวมถึง 150,000 คนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อมารวมตัวกันที่ใจกลางกรุงลอนดอน ผู้ชุมนุมหลายคนโบกธงชาติอังกฤษและธงยูเนียนแจ็คและตะโกนคำขวัญชาตินิยม ผู้ชุมนุมตะโกนว่าเราอยากได้ประเทศของเราคืน พร้อมทั้งชูป้ายเรียกร้องให้มีการปราบปรามการอพยพอย่างผิดกฎหมาย โดยเฉพาะประเด็นผู้ที่อพยพเดินทางข้ามช่องแคบอังกฤษด้วยเรือขนาดเล็ก ซึ่งเป็นประเด็นที่ร้อนแรง และสร้างความแตกแยกในสังคมอังกฤษมาตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา การชุมนุมครั้งนี้ถูกนำเสนอในฐานะเทศกาลแห่งเสรีภาพในการพูด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีและฝูงชนนั้น มีทั้งการพูดต่อต้านผู้อพยพ และทฤษฎีสมคบคิดที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและเชื้อชาติค่ะ หนึ่งในไฮไลท์ที่สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่ายคือการปรากฏตัวของอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชื่อดังเจ้าของแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เดิมนั่นเองนะคะ เขากล่าวกับฝูงชนผ่านวิดีโอคอลจากต่างประเทศ โดยพูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าการอพยพที่ไร้การควบคุม และเรียกร้องให้ยุบสภา และจัดการเลือกตั้งใหม่ในสหราชอาณาจักร นอกจากนี้เขายังบอกผู้ชุมนุมว่าอังกฤษกำลังถูกทำลาย และความรุนแรงกำลังจะมาถึง พร้อมทั้งปลุกระดมให้ผู้ชุมนุมสู้กลับไม่เช่นนั้นคุณจะตาย นอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญจากกลุ่มการเมืองขวาจัดจากหลายประเทศขึ้นเวทีด้วย เช่นสตีฟแบนนอนในเวลาเดียวกันนั้นเองก็มีการชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งที่จัดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกันนะคะ กลุ่มนี้มีชื่อว่า Stand Up to Racism ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประมาณ 5,000 คน พวกเขาเรียกร้องให้มีการยอมรับผู้อพยพและต่อต้านแนวคิดขวาจัด พูดง่ายๆก็คือเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกันนั่นเองนะคะ การชุมนุมของทั้งสองกลุ่มถูกแยกออกจากกัน โดยแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งแถวอยู่บริเวณไวท์ฮอลล์ซึ่งเป็นจุดที่ทั้งสองกลุ่มจะเดินทางมาบรรจบกันค่ะ ความตึงเครียดเริ่มเพิ่มสูงขึ้นในช่วงบ่าย เมื่อฝูงชนจำนวนมากของผู้สนับสนุนทอมมี่โรบินสัน ไม่สามารถบรรจุอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดไว้ได้ พวกเขาไม่สนใจคำสั่งของตำรวจและพยายามจะฝ่าแนวกั้นเข้าไปในพื้นที่ของกลุ่มต่อต้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจจากนครบาลรายงานว่าเจ้าหน้าที่ถูกโจมตีด้วยการเตะต่อยและปาขวด รวมถึงสิ่งของอื่นๆ เจ้าหน้าที่ต้องใช้ตำรวจปราบจลาจลและสุนัขตำรวจเพื่อสลายการรวมตัวและแยกกลุ่มที่กำลังปะทะกัน จากเหตุการณ์จะเห็นความวุ่นวายอย่างชัดเจนนะคะ มีคนปีนรั้วและนั่งร้าน และมีขวดแก้วถูกปาใส่ตำรวจที่ขี่ม้า ทำให้ม้าและตำรวจต้องถอยหลัง เจ้าหน้าที่ต้องใช้กระบองเพื่อผลักดันผู้สนับสนุนของโรบินสันที่รวมตัวกันอยู่ที่จัตุรัสทราฟัลกา จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บถึง 26 นาย โดย 4 นายมีอาการสาหัสทั้งฟันหัก สมองกระทบกระเทือนและจมูกหัก ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจได้ออกมากล่าวว่าความรุนแรงที่พวกเขาเผชิญเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และมีการจับกุมผู้กระทำความผิดไปแล้วกว่า 25 คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาประณามผู้ที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างรุนแรงเช่นกัน การชุมนุมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันเดียวนะคะ แต่ว่ายังสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งเชิงลึกในสังคมอังกฤษทั้งเรื่องของการอพยพ เสรีภาพในการพูด และความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างกลุ่มขวาจัดกับกลุ่มต่อต้าน โดยทอมมี่โรบินสัน ซึ่งเพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เขาได้ปิดฉากการชุมนุมในเวลา 18:30 น.พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดงานแบบนี้อีกในอนาคต การชุมนุมที่ลอนดอนจึงกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงการแตกแยกในสังคมที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เราก็ต้องติดตามความคืบหน้าของคดี แล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ วันนี้หม่อมก็เอาเรื่องนี้มาอัปเดตให้ฟังค่ะ เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นใน UK ในสัปดาห์นี้นั่นเอง ถ้าชอบข่าวสารที่หม่อมเอามาเมาส์มาแชร์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ